นี่นี่ทุกคนสร้างแบรนด์ให้กับสินค้าง่ายๆ ด้วยเครื่องสกรีนสุดปังของเรา สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มาชมการทำงานของเครื่องสกรีนรุ่นใหม่ล่าสุดระบบ ทู in วัน สีทองเครื่องนี้กันค่ะ อย่างแรกขอแนะนำเครื่องสกรีนกันก่อนเลย เครื่องรุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์เซอร์โวคุณภาพสูงอันแสนฉลาด รองรับ สอง ภาษา เมนูภาษาไทยและอังกฤษ สั่งการง่าย ทำงานไว เก็บรายละเอียดได้ดี และเครื่องนี้พิเศษตรงที่สามารถสกรีนชิ้นงานได้รอบใบ ถูกใจลูกค้าแบบสุดๆ พร้อมแล้วมาดูขั้นตอนการทำงานกันเลยค่ะ ในครั้งนี้ลูกค้าต้องการสกรีนลายลงบนแก้วพลาสติก และยากกว่านั้นคือต้องการสกรีนลายรอบวัตถุแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ด้วยโจทย์แบบนี้เราจึงใช้เครื่องสกรีนระบบ ทู in วัน นี้ที่สามารถสกรีนเส้นผ่านศูนย์กลางได้สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรเลยทีเดียว ทางเราใช้จิ๊กยึดจับที่กลึงขึ้นมาโดยเฉพาะชิ้นงาน ทำให้ยึดจับชิ้นงานได้แน่นไม่เคลื่อนแน่นอน เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ของลูกค้าหยิบเข้าหยิบออกก็ลงล็อกได้ทันที และหลายท่านอาจไม่ค่อยได้พบเห็นว่าหมึกพิมพ์จะสามารถถ่ายทอดลงสู่แก้วพลาสติกแบบนี้ และให้รายละเอียดของงานและการก่อติดที่ดีใช่ไหมคะ แต่วันนี้ด้วยคุณภาพของเครื่องจักรรวมถึงระบบหมึกพิมพ์และอุปกรณ์ที่ติดตั้งลงไป สามารถผลิตชิ้นงานได้อย่างสวยงามความคมชัดสูงและหมึกไม่หลุดอย่างแน่นอนค่ะ ดูจากการทำงานของทีมช่าง NIJIN ระหว่าง test เครื่องสกรีนแล้วสามารถทำงานได้ไหลลื่น สกรีนด้วยความเร็ว เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นต่อชั่วโมง ไม่ติดขัดเลยค่ะทุกคน และนี่ก็คือหน้าตาแก้วพลาสติกที่สกรีนเสร็จเรียบร้อย ลายนี่คมกริบสวยงาม ลูกค้าชอบมาก ท่านใดสนใจเครื่องสกรีนแต่ไม่มีความรู้ประสบการณ์มาก่อน ทักมาปรึกษาได้ที่ ไลน์ แอท NIJINPROPAD หรือโทร ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า ได้เลย